สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกประปรายแล้วใช่ไหมครับ หนทางเดินที่จะเข้าบ้านคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนบทหรือในกรุงเทพก็ตาม ต้องเฉอะแฉะ มีความสกปรก มีขี้โคลนเยอะแยะใช่ไหมครับ รองเท้าคู่งามของคุณก็ต้องเจอแน่ๆ ต้องสกปรกแน่ๆนะครับรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดวันนี้ จะเสนอแนะวิธีการทำที่เช็ดรองเท้าแบบง่ายๆ จากเศษวัสดุเหลือใช้ครับ ติดตามชมดูสิครับ
คุณเคยเจอปัญหาเช่นนี้ไหมคะ นี่เป็นปัญหาเล็กน้อยที่สามารถจะแก้ไขได้นะคะ เพียงแต่นำเอาวัสดุเหลือใช้ที่คุณทิ้งขว้างไปแล้ว มาใช้ให้เป็นประโยชน์แหละค่ะ อย่างเช่น ฝาน้ำอัดลมที่คุณคิดว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะนำมาทำเป็นของใช้ภายในบ้านได้แหละค่ะ ก็เก็บรวบรวมฝาน้ำอัดลมหรือฝาจีบขนาดเท่าๆกันนะคะ ให้ได้ประมาณสัก 130 ฝา หลังจากนั้นนะคะ หาเศษไม้อัดหรือว่าไม้แผ่นอย่างหนานะคะ มาเลื่อยให้ได้ขนาดประมาณสัก 1 ฟุตคูณ 1 ฟุตครึ่งนะคะ ขัดขอบให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาทาสีให้สวยงาม ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนำแผ่นไม้มาขีดเส้นตีกรอบ เว้นด้านข้างด้านละประมาณสัก 1 นิ้วค่ะ นำฝาน้ำอัดลมนะคะ วางบนแผ่นไม้โดยหงายจีบขึ้น แล้วก็ตอกตะปูตัวเล็กๆ ลงตรงกลางฝาจีบ ตอกจนเต็มนะคะ เท่านี้คุณก็จะได้ที่เช็ดเท้าราคาถูกเอาไว้ใช้ในบ้านแล้วล่ะค่ะ
ถึงแม้ว่าที่เช็ดรองเท้าอันนี้นะครับจะทำความสะอาดไม่ได้หมดนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยผ่อนแรงคุณไปได้เยอะทีเดียวใช่ไหมครับ ถ้าคุณสนใจนะครับสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงเทพจำกัดสำนักงานใหญ่สีลมครับ เห็นไหมครับ คุณสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวคุณ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ